วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูมบอลเต็งนะครับผมมิตรรักแฟนบอลทุกท่านครับเมื่อวานผมหายไปวันหนึ่งต้องขออภัยนะฮะพอดีช้ำใจมากกับผลการแข่งขันของศึกมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพนะครับโอ้โหเวียดนามนี่มาเหยียบจมูกถึงถิ่นไทยเลยครับผมน้ำตาไหลพรากครับถึงขั้นต้องพักทำคลิปกัน1วันเลยทีเดียวตอนนี้อารมณ์กลับมาปกติละมาลุยกันต่อในวันอังคารกันนะฮะส่วนสำหรับผลงานหน้า YouTube นะครับเมื่อ2วันที่แล้วก็คือวันอาทิตย์นั่นเองนะมาทวนกันสักหน่อยละกันนะครับอยู่รองอิปสวิตราคา1ลูกนะครับจบ 2-2 ตัวนี้กินเต็มฮะอยู่รองปอร์ตสมัตราคาลูกควบลูกครึ่งครับจบปอร์ตสมัตแพ้ 0-1 อันนี้กินครึ่งหนึ่งนะครับรอบดึกครับอยู่รองปาม่าราคาครึ่งลูกนะฮะจบ 0-0 กินเต็มฉ่ำๆนะครับปิดท้ายด้วยอยู่โรม่าราคาเสมอนะครับเจ้าบ้านชนะ 2-0 อันนี้ก็กินเต็มฉ่ำๆเหมือนกันนะครับเท่ากับว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย6คู่เนี่ยให้เข้าไป4นะครับหลุด2คู่ก็คือลิเวอร์พูลกับทีมชาติไทยนั่นเองนะโอ้โหคือช้ำคูณ2เลยนะผมนี่เป็นเด็กหงส์ด้วยไงไทยแพ้รอบหัวค่ำปุ๊บเนี่ยมารอบดึกครับผมหงส์ก็ไม่ชนะผีอีก ก็ถึงอย่างที่บอกถึงขั้นต้องพักทำคลิป1วันเพื่อทำใจกันเลยทีเดียวอ่ะวันนี้มาลุยกันต่อแล้วกันนะครับแต่ว่ามาในคอนเซปต์เดิมๆนะในช่วงวันธรรมดาบอลมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย3คู่ที่ผมหยิบยกมาพูดคุยเนี่ยเราเน้นเรื่องของการร่วมสนุกทายผลชิงเงินรางวัลกันแล้วกันนะส่วนของผลงานเนี่ยก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่าตัวไหนมันน่าสนใจอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ3คู่นี้ทายสกอร์ให้ถูกต้องทั้ง3คู่นะครับผมใครคิดว่าเก่งทายถูกทั้ง3คู่นะครับผลสกอร์นะก็รับไปเลยครับ 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปนะขาจรเอาไปแค่นี้พอและ 10,000 บาทสำหรับ VIP นะครับคู่ปลอบใจในค่ำคืนนี้ครับขอฉีกไปนิดนึงไปดูฟุตบอลโปรตุเกสกันหน่อยบิ๊กแมตช์ไงสปอร์ติ้งลิสบอนกับ FC ปอร์โตนะครับทายถูกคู่นี้คู่เดียวรับไป100บาทครับขาจรส่วน VIP รับไป300บาทนะครับกติกาการร่วมสนุกครับสามารถทักมาสอบถามได้เลยที่ LINE @bomb88 นะฮะและระหว่างที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้นะครับผมอยู่ท่ามกลางขุนเขาอากาศเย็นสบายมากครับอุณหภูมิต่ำ10องศานะครับผมมารีแลกซ์กันสักหน่อยวันนี้อารมณ์ดีเชื่อว่าผลงานน่าจะดีตามเหมือนกันแต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกด subscribe กันไว้ก่อนนะใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับติดตามผมไว้ได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวเราไปลุยข้อมูลกันดีกว่าครับโอ้ยหนาวไป เปิดกันที่คู่เด่นค่ำคืนนี้ก็เลยครับผมไปที่โปรตุเกสครับรอบตี 2:45 นาทีนะฮะเป็นฟุตบอลโปรตุเกสลีกคัพนะครับรอบรองชนะเลิศย้ำนะว่าไม่ใช่บอลลีกนะครับเป็นบอลถ้วยนะครับผมรอบรองชนะเลิศวันนี้ครับเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผมเจอกับ FC ปอร์โตฮะซึ่งจะเตะกันที่สนามเป็นกลางนะครับไม่ได้เตะที่บ้านลิสบอนนะอันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ ในรอบที่ผ่านๆมาเอาแค่รอบ quarter final ก่อนละกันนะครับก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนครับที่เอาชนะนาซิยองนาวมาได้3-1 ขณะที่ FC ปอร์โตครับผมก็เอาชนะโมเรเรนเซ่มาได้2-0นะครับซึ่งผลแพ้ชนะของคู่นี้ครับจะไป รอชิงชนะเลิศนะครับระหว่างเบนฟิก้าแล้วก็บราก้าที่จะเตะกันในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะผลงานของทั้ง 2 ทีมช่วงหลังๆมาดูซะหน่อยครับทางฝั่งของลิสบอนก่อนละกันนะฮะพวกเขาไร้พ่ายมา 5 นัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับจากการชนะ 3 และเสมอ 2 นะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้มาเนี่ย4 เกมติดต่อกันเลยนะต้องพูดก่อนนะก่อนที่จะมาไร้พ่าย 5 เกมติดเนี่ยพวกเขาแพ้มา 4 เกมติดต่อกันครับทั้งในฟุตบอล UCL แล้วก็ในฟุตบอลลีกนะครับผมก็ช่วงหลังๆแอบเสียประตูง่ายนิดนึงเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนวิกตอเรียกิมาไรก็เสมอด้วยนะเสมอ 4-4 นะครับต้องตามยิงตีเสมอช่วงทดเจ็บนะผมนั่งดูอยู่ผมจำได้เลยโอ้โหเกือบไม่รอดนะฮะขณะที่ทางฝั่งของ FC Porto ครับโอ้ช่วงนี้ต้องบอกว่าฟอร์มขึ้นหม้อสุดๆนะครับ4 นัดหลังสุดนะเอาแค่4 นัดหลังสุดพอชนะรวดทุกเกมครับแถมยิงประตูไปสิริรวมทั้งสิ้นเนี่ย11 ลูกแบบไม่เสียประตูแม้แต่เกมเดียวครับเก็บคลีนชีทได้4 นัดติดต่อกันนะฮะยิงประตูยับกระจุยกระจายและถ้าเกิดมองย้อนกลับไปถึงณนาทีนี้ครับพวกเขาไร้พ่ายมา7 นัดติดต่อกันแล้วนะฮะจากการชนะ 5 และเสมอ 2 ก็ต้องยอมรับว่าผลงานช่วงหลังๆ FC Porto แอบดูดีกว่านะครับแต่ว่าการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้ง2ทีมในฤดูกาลนี้ครับในฟุตบอลลีกเลกแรกเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนที่เอาชนะ FC Porto ไปได้ก่อนนะในบ้านของลิสบอนนะครับ2-0นะฮะส่วน Head to Head ภาพรวมต้องบอกว่าโคตรจะสูสีเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมเอางี้เราแค่เฉพาะใน90นาทีอย่างเดียวนะ90นาทีอย่างเดียวนะครับ5 นัดหลังสุดครับเสมอไป3ฮะลิสบอนชนะ2ประมาณนี้ละกันผมลองไปไล่ย้อนดู Head to Head ที่เจอกันเนี่ยโอ้เสมอกันแบบโคตรเยอะเลยเสมอยับเลยนะฮะแต่ก็จะมีบางช่วงแหละที่แบบปอร์โต้ก็จะกินลิสบอนมาได้แบบทีหน่อยแต่ช่วงหลังเป็นลิสบอนที่แบบเหมือนจะดีขึ้นมานะครับซึ่งเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็นรอบรองชนะเลิศละและวันนี้เนี่ยก็เป็นทีมใหญ่เจอกันเองครับทั้ง2ทีมน่าจะจัดทัพที่ดีที่สุดนะลงสนามมาชนกันนะครับผมทางฝั่งของลิสบอนเจ้าถิ่นเนี่ยน่าจะนำมาโดยตรินเกาครับฮีโร่ที่ยิงประตูตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมเมื่อแมตช์ที่แล้วนะครับผมลงเล่นร่วมกับทางด้านของวิกเตอร์กิยอเกเรสนะครับผมซึ่งทำแฮตทริกได้ในเกมล่าสุดอีกด้วยฤดูกาลนี้เนี่ยไอ้วิกเตอร์กิยอเกเรสนะฮะซันโวไปแล้ว21 ลูกกับอีก3แอสซิสต์นะครับในลีกจากการลงสนาม17 นัดฮะฤดูกาลก่อนในลง33 นัดในลีกยิง29แอสซิสต์10นะครับนึกถึงเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เลยนะตอนเล่นอยู่กับดอร์ทมุนด์นะเล่นโคตรดี Market Value ตอนนี้ปาไป80 ล้านยูโรแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูได้เลยว่าจะย้ายไปทีมใหญ่หรือเปล่าผมว่าย้ายแน่นอนนอกจากนี้ครับผมในส่วนของกองกลางก็จะมี กองกลางญี่ปุ่นครับอย่างฮิเดมาสะโมริตะนะครับลงบัญชาการเกมครับร่วมกับกองกลางตัวรับอย่างมอร์เตนฮายูมันนะฮะตัวทีมชาติเดนมาร์กนี่ตัวสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยบอกตรงนะไม่ขี้เหร่เลยนะดีมากนะครับขณะที่ฝั่งปอร์โต้ครับผมก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับผมมีปีกบราซิเลียนอย่างเปเป้นะฮะผมคอยเป็นตัวจี๊ดคอยสนับสนุนทางฝั่งขวานะครับผมกับทางด้านของอังเดรฟังโก ที่ยืนทางด้านซ้ายตัวนี้อาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ถือว่าเล่นดีมากในช่วงหลังครับและที่โดดเด่นมากในช่วงฤดูกาลนี้ครับคือกองกลางตัวรับวัย 23 ปีนะฮะตัวสเปนนะซึ่งผมว่าติดทีมชาติแน่ๆเร็วๆเนี้ยอย่างนิโก้นะครับอาจจะติดทีมชาติแล้วด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะซื้อมาจากบาร์เซโลนาเนี่ย 8.4 ล้านยูโรเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับโอ้ซื้อมาได้ใช้เลยเด็กจากอะคาเดมี่บาร์เซโลนาไม่ต้องสืบเล่นดีแน่นอนนะครับผมขณะที่แผงเกมรับครับก็จะใช้ทางด้านของโอตาวิโอนะฮะอันนี้เป็นเซนเตอร์ชาวบราซิเลียนวัย 24 ปีครับลงเล่นร่วมกับนาฮูเอนเปเรสนะฮะผมเป็นเซนเตอร์อาร์เจนตินาวัย 24 ปีอีกเช่นกันซึ่งตัวเนี้ยอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันนิดนึงนะเพราะว่าเคยเล่นอยู่กับอูดิเนเซ่นะครับรวมถึงเคยเล่นอยู่กับแอตมาดริดด้วยนะฮะตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยขณะที่กองหลังตัวเก่าอย่างเวนเดลเนี่ยก็ยังคงเจ็บอยู่นะครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะสำหรับทางฝั่งของปอร์โต้นะครับเช่นเดียวกับลิสบอนครับที่ตัวหลักเจ็บจริงๆแค่ตัวเดียวก็คือเปโดรกอนคาเวสนั่นเองนะกองกลางโปรตุเกสซึ่งคู่นี้บอกตรงๆเลยนะครับว่าสนุกแน่นอนนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเนื่องจากบอลถ้วยเนี่ยคือมันแบบมันเล่นแค่2เกมมันก็รู้เรื่องแล้วว่าใครได้แชมป์ถ้านับจากตรงนี้ไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับทั้ง2ทีมเนี่ยคือ FC Porto และ Sporting Lisbon สถานการณ์ในลีกนะตอนนี้โคตรจะขับเคี่ยวสูสีกันเลยนะแต้มห่างแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองลิสบอนเป็นจ่าฝูง FC Porto เป็นรองจ่าฝูงครับนั่นคือพวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ดับเบิลแชมป์ด้วยกันทั้งคู่ฮะคืออย่างน้อยที่สุดนะถ้าได้ลีกครับ1ใบแล้วไปลุยต่อในฟุตบอลลีกเนี่ยก็ คือแบบเอ้ยกูจะได้เป็นดับเบิลแชมป์เว้ยอะไรแบบเนี้ย ช่วงนี้เบนฟิก้าแอบ drop ๆไปถ้าเทียบกับลิสบอนและปอร์โต้ในฤดูกาลนี้นะดังนั้นเนี่ยคู่นี้ถ้าเกิดใครผ่านไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้เนี่ยคืออ่านได้เลยนะว่าโอกาสเป็นแชมป์เนี่ยค่อนข้างจะสูงครับไปแบบ 60-70% เลยทีเดียวครับวันนี้คงต้องเต็มที่กันหน่อยประกอบกับโปรแกรมหลังจากนี้ครับก็ถือว่าอีกนานนะอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนจบจากเกมนี้กับปอร์โต้แล้วเนี่ยมีเตะอีกทีนู่นครับวันที่ 19 เลยครับมีเวลาอีก 10 วันครับบุกไปเยือนรีโออาฟขณะที่ปอร์โต้ก็มีคิวเตะอีกทีนู่นเลยครับวันที่ 20 ครับผมบุกไปเยือนกิลวินเซนต์นะฮะคือมันอีกนานอ่ะเพราะงั้นวันนี้ใส่เต็มที่แน่นอนนะครับผมแต่ถ้าดูแล้วช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าปอร์โต้ฟอร์มดีกว่านะส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะครับคือลิสบอนเองเนี่ยแอบมีแผ่วอ่ะในช่วงหลังๆอ่ะเหมือนเกมรับจะเสียประตูง่ายหน่อยต่างกับปอร์โต้ครับที่แบบโอ้เกมรับโคตรเหนียวเลยและไอ้บอลถ้วยแบบนี้ใครที่เหนียวแน่นมากกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเอาเรื่องนะครับผมมักจะได้เปรียบนะฮะ ผมว่าสู้กันดีๆจริงๆแลกกันหมัดต่อหมัดเนี่ยปอร์โต้ดูแล้วถ้าเกิดสมมติเหนียวแน่นมากกว่าเนี่ยมีโอกาสปล่อยหมัดน็อกได้และส่วนตัวมองว่าใน 90 นาทีน่าจะจบด้วยนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนเองเนี่ยยังมีภารกิจในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับต่างกับทางฝั่งของ FC ปอร์โต้นะครับผมที่ฟุตบอลยุโรปเนี่ยเล่นในยูโรป้าลีกไม่ต้องเน้นอะไรมากก็ได้ทีมที่เจอก็อ่อนกว่านะฮะผมว่าปอร์โต้เนี่ยดูแล้วน่าจะ ปล่อยมือจากเขาเรียกว่าจับถ้วยไปเนี้ยหลวมมากกว่าปอโต้เอางี้แล้วกันมองว่าปอโต้จริงจังมากกว่านะครับอัตราต่อรองคู่นี้เปิดมาเสมอไหนเสมอกันครับโอ้โหชอบเลยราคานี้นะฮะสนามเป็นกลางด้วยสวยๆครับอยู่ปอโต้ครับผมว่าปอโต้ไม่แพ้ใน90นาทีตามนี้แล้วกันถ้าวัดแค่90นาทีนะมุมเสมอก็ถือว่าสูงแต่ผมว่าปอโต้ชนะได้ว่ะ รู้สึกอย่างนั้นนะจากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้แล้วกันแต่คู่นี้ผมขอเชียร์ปอโต้ราคาเสมอนะครับ ถัดมาคู่ที่2ไปที่ฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับที่ประเทศอังกฤษกันบ้างครับวันนี้อาร์เซนอลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะฮะไปไปมาๆในตอนนี้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยในรอบรองชนะเลิศเนี่ยจะเตะแบบเหย้าเยือนนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็เล่นกันที่เอมิเรตสเตเดียมก่อนนะแล้วเดี๋ยวแมตช์หน้านะครับก็จะกลับไปเตะกันที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับผมผู้ชนะระหว่างคู่นี้จะไปเจอผู้ชนะระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลที่จะเตะอีกวันหนึ่งนะครับ อ่ะรอบที่แล้วเป็นยังไงบ้างไปดูซะหน่อยนะฮะในรอบ quarter final นะครับผมอาร์เซนอลเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้3-2นะครับโดยถ้ารอบก่อนหน้านั้นอีกก็มีบุกไปเยือนเอาชนะเบรตัน3-0นะฮะก็ผ่านมาได้แบบชิลๆนะแต่นัดเจอพาเลซศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาจจะมีเสียวนิดนึงแต่ก็ผ่านมาได้นะครับขณะที่นิวคาสเซิลครับผมรอบ quarter final พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้3-1ครับขณะที่รอบก่อนนู้นต้องบอกว่าหักด่านปากกาเซียนมามากเลยนะคือเปิดบ้านเอาชนะเชลซีมาได้2-0นะครับมาสวยๆเลยฮะแล้วไม่ใช่แค่สวยรายการนี้รายการเดียวนะสำหรับนิวคาสเซิลเนี่ยคือสวยทุกรายการนะครับนับถึงขณะนี้6นัดหลังสุดพวกเขาชนะติดต่อกันมาทุกเกมฮะแถมเสียประตูแค่2ลูกเท่านั้นครับโอ้โหช่วงหลังๆนิวคาสเซิลฟอร์มบอกตรงนะโคตรดีอ่ะแล้วขออนุญาตนะต้องใช้คำว่าแบบดีสัสๆถึงจะตรงใจผมนะครับจนกระทั่งตอนนี้นิวคาสเซิลไต่มาอยู่อันดับ5ในลีกแล้วนะพูดถึงใน Premier League นะครับผมคือฟอร์มดีจริงๆฮะขณะที่อาร์เซนอลก็ดีครับแต่ก็มาตรฐานเขาอยู่แล้วอ่ะอาร์เซนอลนะทีมใหญ่ๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าไร้พ่ายมาต่อเนื่องหลายเกมมากๆฮะ13 นัดหลังสุดในทุกรายการนี่แกชนะไป9เสมอ4นะครับไร้พ่ายฮะเกมล่าสุดคือบุกไปเยือนไบรตันเสมอมา1-1ครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นชนะมา4นัดรวดติดต่อกันในทุกรายการซึ่งจริงๆด้วยฟอร์มแบบนี้ควรจะต้องมีโอกาสได้แชมป์สูงนะแต่พอดีว่าลิเวอร์พูลผมมาดีขอยืดหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะส่วน head to head ของทั้งคู่เป็นไง2นิดนึงครับผมการเจอกันของทั้งคู่นะครับในฤดูกาลนี้สดๆเลยนะเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ก่อนนะ1-0นะ ส่วนฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันนะครับเล่นบ้านนอนเนี่ยนอนชนะ4-1ครับถล่มยับเลยแต่เล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คก็เป็นนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้1-0เช่นกันนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี้อาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลเกรดทีมไม่ได้ต่างกันเยอะนะและออกไปในแนวแบบบ้านใครบ้านมันด้วยครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับผมของทั้ง 2 ทีมครับอาร์เซนอลครับหลักๆเลยนะผมว่าการขาดบุกโยซาก้าไปถือว่าส่งผลกระทบอย่างแรงเลยนะและวันนี้ก็ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะชัวร์ว่าลงสนามไม่ได้ครับรวมถึงอีกหนึ่งเกมรุกอย่างราฮิมสเตอร์ลิงด้วยขณะที่2แผงรับอย่างทาเคฮิโร่โทมิยาสึและก็เบนไวท์ก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนคายฮาแวตวันนี้รอเช็คฟิตฮะขณะที่ทีมเยือนนิวคาสเซิลครับวันนี้ตัวเจ็บเซตเดิมเป๊ะเลยครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างนิกโป๊ปเจ็บนะครับผมเอมิลคราฟเจ็บครับจามาลลาเซเลสเจ็บนะฮะคาลัมวิลสันเจ็บนะครับผมล่าสุดครับอีกหนึ่งตัวไม่เจ็บครับแต่ติดโทษแบนได้ใบเหลืองครบ5ใบก็คือกองหลังอย่างฟาเบนแชร์สนะครับผมโอ้โหวันนี้เกมรับ อาจจะต้องปรับกันซะหน่อยนะสำหรับทางฝั่งทีมเยือนสาลิกาดงครับคู่นี้บิ๊กแมตช์ขอมาดู line up ซะหน่อยเนาะทุกคนนะเชื่อว่าหลายคนอยากดูครับก็11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมนะฮะทั้งฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาววันนี้ 4-3-3 แน่นอนครับผู้รักษาประตูเป็นมาตินดูบราฟกานะฮะก็ถือว่าเล่นได้ดีทดแทนนิกโป๊ปได้เลยครับเซนนะครับวันนี้จะปรับมาใช้ทางด้านของเลลอยเคลลี่ครับลงแทน ในรายของเอมิลคราฟนะฮะมาเล่นร่วมกับแดนเบิร์นครับกองหลังร่างโยงแบ็คขวาเป็นวาเลนติโนลิบราเมนโตครับแบ็คซ้ายเป็นลุยส์ฮอลกลาง3ตัวครับผมกลางรับเป็นซันโดโตนาลีขณะที่อีก2ตัวที่คอยเล่นเกมรุกจะเป็นโจลิงตันแล้วก็โจวิลล็อกนะครับ3เกมรุกตัวบนครับวันนี้ครับนำโดยอเล็กซานเดอร์อีซักเล่นร่วมกับแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็ยาคอบเมอร์ฟี่นะฮะก็ถ้าดูดีๆตำแหน่งเดียวที่คาดว่าน่าจะเปลี่ยนก็คือเซนเตอร์ฮาฟนั่นแหละที่ใช้เลลอยแคลรี่ลงแทนฟาเบนชาที่ติดโทษแบนไปนะครับนอกนั้นคือเหมือนเดิมเป๊ะฮะไม่ต่างเลยครับจากที่ผ่านมาส่วนเจ้าถิ่นอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าวันนี้ 4-3-3 เหมือนกันครับเล่นระบบเดียวกันเลยนะทั้ง2ทีมฮะผู้รักษาประตูเป็นดาบิดรายานะครับเซนเตอร์ฮาฟเป็นวิลเลียมซาลิบากับยาคูบกีวิออแบ็คขวาเป็นจูเลียนทิมเบอร์แบ็คซ้ายเป็นทางด้านของ มาลุสเคลลี่ครับกลาง3ตัวเป็นมาตินโอเดกาจอร์กินโยแล้วก็ดีแคลนไรส์นะครับส่วน3เกมรุกวันนี้จะใช้เป็นกาเบรียลเคซุสครับเล่นร่วมกับกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็เลอันโดรทรอสซานะฮะก็อย่างว่านะซาก้าเจ็บคายฮาแวตก็ไม่ฟิตนะครับวันนี้ก็จะเป็นโอกาสของเลอันโดรทรอสซาได้ลงเป็นตัวจริงแน่ๆแหละผมว่า3เกมรุกของอาร์เซนอลไม่น่าจะหนีจากนี้แน่นอนนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นรายการลีกคัพนะแต่ก็อย่างที่บอกพอมันถึงรอบนี้แล้วเนี่ยก็คงต้องใช้ผู้เล่นชุดที่ค่อนข้างจะดีที่สุดลงสนามนะครับแต่ถ้าถามใจผมเนี่ยทีมที่ดูแล้วจริงจังมากกว่าน่าจะเป็นนิวคาสเซิลทีมเยือนนะเอาตรงๆเลยเนื่องจากว่าอาร์เซนอลเองก็อย่างที่ทราบครับนโยบายของพวกเขาก็จะใช้นักเตะเยาวชนนักเตะที่เป็น สายเลือดใหม่อะไรอย่างเงี้ยลงเล่นรายการเนี้ยค่อนข้างจะบ่อยคือไอ้ line up ที่ผมกล่าวมาเนี่ยของอาร์เซนอลเนี่ยผมเชื่อลึกๆนะว่ามันน่าจะมีเปลี่ยนแปลงประมาณ 1-2 ตำแหน่งที่เอานักเตะในอะคาเดมี่มาลงแน่ๆไอ้พวกที่แบบฝีมือถึงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยผมมั่นใจเลยว่ามาทรงเนี้ย 100% ไม่น่าจะต่างจากเนี้ยแน่นอนนะครับแล้วคือด้วยความที่นิวคาสเซิลเนี่ยก็ไม่มีลุ้นฟุตบอล Premier League อยู่แล้วนะครับผมว่า trophy เดียวที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้ชูถ้วยในปีเนี้ยก็คงเป็นรายการนี้แหละใกล้เคียงสุดแล้วอะแล้วช่วงหลังฟอร์มดีด้วยเด้เกมเยือน6นัดหลังสุดก็ชนะ4เสมอ1แพ้1นะอันนี้พูดถึงเกมเยือนนะ ทีมลอนดอนล่าสุดคือสเปอร์ครับโดนตบเละไปแล้วด้วยนะฮะวันนี้ผมว่านิวคาสเซิลสู้อาร์เซนอลได้คุณเชื่อไหมและผมว่าไม่น่าแพ้ใน90นาทีไม่แพ้ ยังไงมันต้อง 90 แหละเพราะว่ามันเป็นเลกแรกนะ มันต้องไปเตะทีเลก2ถูกไหมวันนี้ยังไงก็จบแค่90 นาทีแน่นอนผมว่าโอกาสที่นิวคาสเซิลจะคว้า1แต้มกลับมาได้ขออภัยโอกาสที่นิวคาสเซิลจะบุกไปเอาผลเสมอมาได้เพื่อชิงความได้เปรียบมาก่อนในนัดที่2เนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับผมมองว่านิวคาสเซิลวันนี้เต็มแย่แบบยังแย่สุดๆแย่มากๆคือแพ้ลูกเดียว ผมว่าอาร์เซนอลไม่น่าจะยิงได้ถึงอย่างที่บอกไปพวกเขาคงอาจจะต้องมีหมุนเวียนเอาผู้เล่นเยาวชนลงมาบ้างซึ่งทำให้ทีม drop ลงไปนะครับอัตราต่อรองเปิดมาครึ่งควบลูกครับผมว่าลุ้นเสี่ยงได้นะลุ้นสี่ครึ่งกินเต็มคู่นี้ขอเชียร์นิวคาสเซิลทีมเยือนละกันเชื่อว่าวันนี้ น่าจะพอทำเงินได้อยู่นะครับอ่ะขอเชียร์ทีมเยือนสาริกาดงแล้วกันทุกคนปิดท้ายได้ฟุตบอลโคปาเดเรเวลาตี 3ตรงนะครับผมเอลเดนเซ่เปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียอันนี้ผมขอออกตัวก่อนเลยนะก่อนที่จะพูดอะไรเลยนะ คู่นี้โคตรไม่อยากวิจารณ์เลยแต่อยากให้แบบมันครบ3คู่จะได้ทำคลิปได้แล้วก็ทำกิจกรรมทายผลสกอร์ชิงเงินหมื่นกันได้ไงก็เลยหยิบยกคู่นี้ขึ้นมาพูดนะครับเพราะดูแล้วมันน่าจะเป็น คู่ที่เป็นทีมใหญ่ที่สุดละที่เหลืออยู่นะขออภัยไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ในรายการโกปาเดเรนะครับผมรอบนี้ยังคงเป็นรอบแบบรอบไกลอยู่ยังไม่ใช่รอบลึกอะไรนะครับถ้าพูดถึงผลงานของทั้งคู่ในรอบที่แล้วนะครับผมทางฝั่งของเอลเดนเซ่นะฮะซึ่งเป็นทีมจากลีกรองนะพวกเขาเล่นในเซกุนดาดิวิชั่นนะครับหรือว่าลีกา2นั่นเองนะฮะรอบที่แล้วครับในรายการนี้คือบุกไปชนะกาดิสมาได้แบบเซอร์ไพรส์ครับ1-0 ขณะที่บาเลนเซียก็บุกไปชนะเอลเยมาได้นะฮะ3-1ไอทีมนี้ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าด้วยนะแต่สิ่งหนึ่งครับที่ทั้งคู่เหมือนกันคือผลงานในลีกไม่ดีเอาซะเลยครับเริ่มจากบาเลนเซียก่อนละกันนะ5นัดหลังสุดเอาแค่นี้พอเสมอ2แพ้3ยังไม่ชนะใครเลยเกมล่าสุดเหมือนจะมาดีแต่ก็ยังเปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริดอยู่ดีนะครับ1-2 ซึ่งณตอนนี้ผลงานในลีกของบาเลนเซียครับไม่น่าเชื่อครับอยู่ที่19รองบวยนะครับผมจะตกชั้นเอาฮะ ขณะที่ทางด้านของเอลเดนเซ่นะครับผมเอลเดนเซ่ครับผลงานของพวกเขาเนี่ย5นัดหลังสุดครับชนะเกมเดียวเสมอ2แพ้2แต่4เกมหลังสุดเนี่ยคือเสมอ2แพ้2นะยังไม่ชนะใครเลยนะครับและผลงานในลีกของพวกเขาณตอนนี้นะในลีกา2เนี่ยคืออันดับที่19ครับอันดับเดียวกับบาเลนเซียเลยครับผม พื้นที่ตกชั้นเหมือนกันแต่ไม่ใช่รองบวยนะเพราะว่าลีกา2เนี่ยคือมี22ทีมครับตกชั้น4ทีมคืออันดับ19 20 21 22นะฮะแต่ถ้านับแค่ตัวเลขอันดับเนี่ยคืออันดับ19เหมือนกับบาเลนเซียเลยอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้เนี่ยส่วนสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นนะครับผมโอ้ทางด้านของเอลเดนเซ่นี่บอกตรงๆนะผมไม่รู้จะวิเคราะห์วิจารณ์ยังไงดีเพราะว่าตัวเนี่ยไม่รู้จักเลยฮะที่คุ้นชื่อที่สุดน่าจะมีอเล็กซ์เบอร์นาวนะกองกลางวัย33ปีตัวเก่าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเคยเล่นอยู่กับโกโดบ้าแล้วเราเคยแบบผ่านหูผ่านตาตอนโกโดบ้าเนี่ยอยู่ใน ลาลิก้าลีกบนนะครับนอกนั้นผมไม่รู้จักจริงๆอันนี้ขออภัยเลยนะฮะขออนุญาตผ่านไปที่ทางฝั่งบาเลนเซียก่อนเลยแล้วกันก็ด้วยความที่เป็นฟุตบอลถ้วยนะอย่างที่รู้อยู่ครับบาเลนเซียก็คงจะสลับเอาผู้เล่นชุดสำรองลงมาเล่นร่วมกับนักเตะเยาวชนแล้วก็มีตัวหลักในบางตำแหน่งอยู่บ้างนะเพราะว่าสถานการณ์ในลีกตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะหน้าสิวหน้าขวานนะครับเชื่อว่าน่าจะจัดตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ต่างจากรอบที่แล้วสักเท่าไหร่แต่สัมปทานผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นสโตดิมิเทฟกี้นะครับผมตัวทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียแน่ๆล่ะแล้วก็อาจจะมี playmaker อย่างอันเดรียอัลเมดาเนี่ยลงคอยคุมน้องๆนะครับผมขณะที่กองหน้าจะเป็นดานิโกเมสนะฮะซึ่งในฟุตบอลลีกเนี่ยก็ลงสลับเป็นตัวสำรองอยู่เรื่อยๆครับถือว่าเล่นดีใช้ได้ฮะไม่ได้ขี้เหร่อะไรอีกตัวหนึ่งที่อาจจะลงด้วยคือกองกลางตัวรับครับฮูโก้กิยมองนะฮะตัวนี้ก็น่าจะลงมาสร้างเขาเรียกว่าสร้างความสมดุลให้กับทีมนะครับเปเปลูเองก็อาจจะลงสนามในเกมนี้เช่นกันส่วนใหญ่เนี่ยกองกลางครับบาเลนเซียเนี่ยอาจจะเอาแกนหลักลงสักเกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่าตัวสำรองเนี่ยมันไม่มีตัวไหนจะทดแทนได้เลยจริงๆคู่นี้ผมขอวิจารณ์แบบลวกๆเลยนะคือผมว่าบาเลนเซียยังไงก็ดูดีกว่าและผ่านแน่นอนนะครับเพราะถ้าเกิดผลงานเอลเดนเซ่เนี่ยเล่นในลีกา2คุณยังจะตกชั้นอ่ะคือแบบโอ้โหมันไม่น่าจะสู้บาเลนเซียได้อ่ะโอเคแหละบาเลนเซียฟอร์มไม่ดีจริงแต่มันก็คนละ tier กันนะมันคนละเกรดกันเลยคุณต่อให้ทั้งฝั่งไอ้ค้างคาวเนี่ยจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นแบบเกือบยกทีมเกือบยกตี้ก็ตามแต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยคือบาเลนเซียก็มีตัวเปลี่ยนตัวจริงที่จะพร้อมลงมาเปลี่ยนเกมได้อยู่เสมอนึกภาพออกใช่ไหม และเชื่อว่าพวกเขาก็คงไม่อยากเล่น120นาทีให้มันเหนื่อยเล่นหรอกก็90นาทีให้มันจบอ่ะผ่านไปสัก 60-70 นาทีถ้ามันยิงไม่ได้จริงๆอ่ะก็คงเอาตัวจริงลงมาเพื่อสังหารนะครับผมเชื่อว่าจบ90นาทีและบาเลนเซียจะชนะในนัดนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับและอัตราต่อรองเปิดมาไม่แพงด้วยนะเปิดมาครึ่งลูกครับผมก็เข้าใจแหละก็คงคาดการณ์ว่าบาเลนเซียคงเอาผู้เล่นชุด B ลงนะครับแต่ผมว่าชุด B บาเลนเซียก็ยังสู้กับเอเดนเซ่ได้อยู่นะแล้วก็อย่างที่บอกถ้าตัวจริงมันลงมาเมื่อไหร่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็พร้อมจะเก็บชัยชนะได้อยู่เสมอขอเชียร์ทั้งฝั่งทีมเยือนไอ้ค้างคาวบาเลนเซียครับวันนี้อยู่ต่อไปนะเชื่อว่าเก็บชัยชนะได้ใน90นาทีอย่างแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ3คู่วันนี้อย่างที่บอกครับเน้นเข้าร่วมนะครับผม มาเข้าร่วมสนุกทายผลสกอร์นะครับ มาทวนซะหน่อยนะฮะคู่แรกผมให้อยู่ปอโต้นะครับราคาเสมอคู่นี้เตะสนามเป็นกลางนะย้ำอีกทีนะคู่ที่2ครับผมให้อยู่รองนิวคาสเซิลนะครับราคาครึ่งควบลูกนะครับและคู่ที่3อยู่ต่อบาเลนเซียราคาครึ่งลูกครับ3คู่ในวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะถูกใจไม่ถูกใจตัวไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยให้ทัศนะให้ความคิดเห็นกันได้นะครับทุกคนครับอย่าลืมนะสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์วันนี้นะครับคู่ปลอบใจคู่หลักของเราไม่ใช่ฟุตบอลอังกฤษนะแต่เป็นฟุตบอลโปรตุเกสนะครับคือสปอร์ติ้งลิสบอนกับปอร์โตนะครับเพราะฉะนั้นเน้นคู่นี้เป็นพิเศษกันละกันนะครับทุกคนใครอยากร่วมสนุกอยากรู้กติกาทักมาและแอดบอม88รวมถึงทีเด็ดเน้นๆบนตัวก็สามารถทักมาได้ที่ไลน์แอดบอม88เช่นกันนะครับและใครที่อยากจะหาที่ลงทุนนะครับที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้นะฮะก็ทักมาหาผมได้ที่ LINE @บอม88เช่นกันนะฮะรับรองว่ามีผมเป็นเพื่อนนะครับผมสนุกบันเทิงแน่นอนติดตามช่องของ เซียนบูมบอลเต็งไว้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อจากนี้ไปจะพยายามทำคลิปทุกวันละนะถ้าไม่มีเรื่องอะไรมากระทบจิตใจนะ บอลข่าวก่อนบอลไทยแพ้ไงแย่เลยเซ็งลิเวอร์พูลเสมออย่างเงี้ยนะฮะน้อยครับผม โอเคขอให้ทุกคนร่ำรวยแล้วกันคืนนี้นะครับเจอใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ